สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า โบ๊ะบะมาก ยุคแบบนี้ ตาสีตาสา ปลูกผักผลไม้ เก็บตามไร่ตามสวนไปขายเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวดีกว่า จะเอามาให้ ฟรีฟรีแบบนี้ มันใช่เหรอ ยายก็ใจปั้มนะ หอบมาเต็มคันรถ มาให้เขาฟรีฟรีเนี่ย ไอ้ยา มาให้ทั้งของ มาเล่าทั้งฝัน ฝันว่าเห็นงูผี ลอยไปลอยมา เอาดีๆ เห็นงูลอย หรือทีนผัวลอย กันแน่ ว้า ฝันกันเก่งจริงๆ ตั้งแต่พวก สิบแปด โมงมาอยู่ สุดท้ายโบ๊ะ เผลอปาก ว่าวันก่อนมา แล้วรู้จักกับแอน นักแรกเจ เอฟ ซี ว่า ได้พูดกันวันก่อน ให้เอาของมาให้ อีแอนรีบสวน บอกยายว่า ยายจะเก็บมาฝาก ฮิวฮิว สรุปคือ พวก สิบแปดโมงนี้ จะสร้างสถานการณ์ จ้างชาวบ้าน ซื้อของชาวบ้าน ให้เอามาส่ง บางทีบอกเป็น เอฟ ซี จากต่างแดนโทรมาส่ง แหม เอฟ ซี พวกมึงนี่ ก็เข้าถึงชาวบ้าน ได้ไว เวอร์นะ ฮ่าฮ่าฮ่า บางทีก็บอกว่า ชาวบ้านเอามาฝากด้วยใจ เถอะโถ ฝากแบบนี้ ระวังจะโดนทรีนผัวเสย เข้าใส่ล่ะ จ้าง หลักร้อย แสดงหลักพัน นักจะแกงดีเด่น หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ลุงป่วยผู้น่ารักของประชาชน คนไร้บ้านไร้สมอง จ้างไป พอได้มี อะไรจะได้ถ่ายเป็นคลิปบ้าง ไม่เนียนไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่ ยกขบวนกันเข้ามา พวกสัมภเวสีเร่ร่อน ทั้งหลาย โป๊ะแตกสร้างภาพฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะใจดีขนมาให้มากมายแบบนี้ บักจำเลย มันสะออนเงินจ้า ของพวกนี้ มันไม่ใส่ตามองหรอก ลองหอบเงิน ให้มันดูสิ มันจะวิ่งเอาร่มมากางให้อย่างไว เล่นละครหลอก เอฟ ซี อีกแล้ว รวมหัวสร้างภาพไม่มีเหนื่อย ทั้งที่ชาวโลก รู้ไตว่า ลวงโลก หน้าด้านดีนัก พวกสิบแปดมงกุฎพวกหารากไส้สร้างคอนเทนต์แทนควาย โป๊แตกสร้างภาพแหกตากูอีกและ ฮ่าฮ่าฮ่า คุ้มจริงๆ จ้างหลักร้อย การแสดงหลักพัน ขบวนการสร้างความเชื่อความศรัทธาให้ตัวจำเลย พยายามสรรหาหน้าม้ามาสร้างคอนเทนต์บาป หลอกลวง เอฟ ซี แบบไม่ขาดสาย ชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำปลูกผักปลูกหญ้า ขายในแต่ละวันก็ลำบากจะแย่ ใครจะขนมาให้แบบฟรีๆแบบนี้ล่ะคะ พวกมิจฉาชีพ ก็ไม่เคย ละอายใจจริงๆเรามาต่อกันที่ทางด้านชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มอย่าหาทำแฟนคลับโดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ดำนาหมดวัน ยังไม่หนำใจไอ้พล ต้องพาทำงานต่อสุดๆกรรมกรที่ใช้เรี่ยวแรงหนักแต่ไม่ได้เงิน คืนนี้จะมีเทปูนด้วยนะ พรุ่งนี้ ต้องนำพาควายดำนาต่อ พวกมึง ถ้าว่าง ควรใช้สมองพิจารณาดูว่ามันคุ้มไหม ทำเพื่ออะไร อีกหน่อยไม่พอใจ ไม่พอใจกันก็ออกมาแฉ ทำนาบนหลังคนแท้ๆแล้วแถนมันทำอะไรบ้างมันเป็นใคร ที่พวกมึงต้องก้มหัวเป็นทาสให้พวกมัน กูภาวนาให้พวกมึงฉลาดขึ้นสักวัน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า โง่ดักดาน สู้ชีวิตชิบหาย พวกมึงโง่โง่โง่จริงๆอยู่ๆก็เป็นขี้ข้าจำเลย ที่ทำให้เด็กน้อยเสียชีวิต เอาอะไรคิดถึงไปเป็นขี้ข้า ตลกว่ะ ขี้ข้าไม่มีทางเลือก บ้าพลัง ให้หมดไปวันๆไร้สาระไร้ค่าไม่มีราคา กูนี่ สมน้ำหน้าพวกมัน ให้มันใช้ซะ ให้สมกับความโง่ของพวกมัน เห็นแก่เงิน ก็ให้เขาโขกหัวใช้ยิ่งกว่าทาส อดีตควายเลยชอบใช้แรงงาน มากกว่าใช้สมอง สมเพศ ถูกไอ้อีจำเลยสองตัว ใช้อย่างกะวัวกะควาย ไม่ทำ จะอดคอนเทนต์นะพวกสู ควายก็คือควาย ให้ไอ้จำเลย มันจูงจมูกอยู่ได้ โง่ชิบหาย สมน้ำหน้าพวกมัน คนโง่เขลา ต้องตกเป็นทาส ของคนฉลาด ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ